เบอร์ใครวะ
สวัสดีค่ะ สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ ติดต่อเจ้าหน้าที่กดหนึ่ง สวัสดีค่ะ ดิฉันร้อยตำรวจตรีวรนุชสุดชายแดน เป็นคนรับเรื่องนะคะ
ฮัลโหลครับพอดีเห็นเห็นเบอร์นี้โทรมาก็เลยกดหนึ่งไว้ครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าเคยทำบัตรประชาชนหายหรือเปล่าคะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยครับไม่เคย
แล้วเคยเอาบัตรประชาชนไปทำธุรกรรมที่ไหนไหมคะ
เอาไปทิ้งไว้ที่
ไม่เคยทำธุรกรรมที่อื่นครับเคยทำที่ธนาคารอย่างเดียว
ขอรบกวนขอชื่อนามสกุลด้วยได้ไหมคะใช่ค่ะ
อ้าวแล้วแล้วรู้จักผมแต่ไม่รู้ชื่อผมนะอ๋อ
เพื่อ ยืนยันข้อมูลนะคะว่าข้อมูลเราถูกต้องหรือเปล่า
เอายืนยันข้อมูลนะ ยืนยันข้อมูลนะชื่อทรงศักดิ์ครับ
พอดีชื่อคุณทรงศักดิ์มีรายชื่อเป็นผู้ต้องหาคดีค้าอาวุธข้ามประเทศ ซึ่งมีรายละเอียดนะคะ มีการส่งข้อมูลตู้คอนเทนเนอร์บรรจุถังรถถังหนึ่งคันนะคะมี
รถตัก
อาร์ พี จี ห้าสิบกระบอก
อะไรนะ อาร์ พี จี ห้าสิบกระบอกอะไรครับมีอะไรครับ
ข้อมูลเขียนไว้แค่นี้นะคะ
อ๋อจริงๆผมส่ง เอ็ม หก ไปด้วยนะ แล้วอันนี้อันนี้คือผมผมโดนคดีแล้วครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณทรงศักดิ์ต้องเข้ามามอบตัวที่สภ.เมืองเชียงใหม่นะคะ
พอดีผมแบบไม่สะดวกไปครับถ้าถ้าต้องไปภายในวันนี้
ทางเรามีมาตรการ Social Distancing นะคะ สามารถมอบตัวผ่านออนไลน์ได้ค่ะ
คือมอบตัวตอนนี้เลยใช่ไหมมอบตัวออนไลน์
ใช่ค่ะ คุณทรงศักดิ์สะดวกเลยไหมคะ
อ๋อสะดวกเลยครับมอบตัวมอบตัวมอบตัว
เอาไปเลยครับ
มอบตัวอะไรอันนี้ส่งพวงกุญแจมาทางพัสดุป่ะครับ
เดี๋ยวจะมี เอฟ บี ไอ ขึ้นอยู่บนหลังคาบ้านเลย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเขาโกรธแล้วเขาโกรธแล้วคุณไปเล่นนะเขาเขาโกรธแล้ว
เอฟ บีไอ อันนี้อันนี้ เอฟ บี ไอ มามายังไงครับเนี่ย
ขึ้นฮอไปค่ะแล้วก็จะมีทางรถถังไปด้วย
ยอมไม่ได้ ไม่ได้
สองคัน
สวัสดีครับผม ก็เมื่อกี้นะครับเป็นจำลองเหตุการณ์คอลเซ็นเตอร์แบบแปลกๆนะครับ
ก็ช่วงนี้กลับมาอีกแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์เต็ม TikTok ไปหมดเลย
พวกเราอุตส่าห์ต่อสู้กับพวกแบบว่าโกงออนไลน์อะไรเงี้ย
อืม ลงออนไลน์มาตั้งนาน
ทีนี้มันมามาเป็นแนวแบบว่าโทรศัพท์แล้ว
คือเมื่อก่อนแบบว่าหลอกทางแชทไงคนเริ่มไม่ค่อยเชื่อกันแล้วตอนนี้โทรมามีเป็นเสียงทำให้คนกลัวขู่ขู่
หลายๆคนอาจจะเคยเห็นใน TikTok เยอะมากแล้วซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มาจับมิจฉาชีพเลยเพราะว่าตำรวจเขาจับไปแล้ว
อ่า
ล่าสุดครับตำรวจได้ทำการจับไปแล้วครับนี่เลย
อ่านี่นะครับผมเขียนว่าแถลงข่าวทลายรังคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาตำรวจ
แถลงข่าว
พี ซี ที
ทลายออฟฟิศใหญ่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาสองจุด
อ่า หลังพบหลอกเป็นสภ.เมืองเชียงใหม่และเฟดเอ็ก
ได้ตัวหกสิบเอ็ดคนอุ้ย
อุ้ย
ออฟฟิศใหญ่นะคือวันนี้เราเรามีอันนึงไว้ที่เราอยากเอามาให้ดูซึ่งมันโคตรฮาครับเนี่ยผมอยากจะให้พาไปดูออฟฟิศของเขาแล้วก็ตำราเขาซึ่งแม่งโคตรฮาเราก็คิดภาพไปแล้วออฟฟิศเขาต้องแบบว่า
ใหญ่โต
ตัวใหญ่โตมโหฬาร
อ่านี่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 เป็นภาพด้านนอกนะผม
อ่ะ อันนี้อยู่ที่กัมพูชานะครับแล้วก็อ่ะเอ้ยออฟฟิศดูดีอยู่ดูดีอยู่
อ่าอ่า ใช้ได้นะทรงคล้ายๆร้านเกมแต่ไอคนคนทั้งหมดนี่เป็นคนไทยเกือบทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าพูดเป็นภาษาไทยนะ
ออฟฟิศ ใช่เพราะว่า เอาง่ายไม่ใช่ใครที่ไหนอ่ะพวกพวก คอลเซ็นเตอร์ ก็เป็นคนไทยนี่แหละน่าจะเป็นคนไทยที่แบบว่าต้องการเงินอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จแล้วมันมีอันนึงไหมที่อยากจะพาทุกคนมาดูจริงๆละก็คือตำราเขาที่ใช้ในการโกงนะครับ
อืม คนอาจจะงงว่าแบบเอ้ยคนพวกนี้มันไปเอา pattern มาจากไหนมันมีตำรานะครับผมเขาเรียกว่าตำราอะไรครับ
ตำรารวยเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าตำรารวยมีอะไรบ้างนะครับผมไปเห็นจากเพจดราม่าอดิตนะครับผมต้องขอบคุณเขาด้วยนะขอยอดเดือนนี้สองล้านด้วยเถอะสาธุสาธุขอให้ลูกปลดหนี้หมดเร็วๆลูกจะกลับกลับนะลูกจะกลับบ้านไปจัดชุดใหญ่เลยสาธุสาธุ
มีดอกไม้ด้วย
คือแบบผมเห็นแว็บแรกนะรูปนี้เหมือนกับว่าเอ้ยเป็นรูปที่แบบให้กำลังใจนะแบบว่ายอดยอดเดือนนี้สองล้าน
อืม คือน่าจะเป็น feel แบบเซลล์ขายรถขายรถเลย
อ่า เซลล์ขายแบบขายของอะไรเงี้ยขอยอดเดือนนี้สองล้านปุ๊บมันคือยอดการโกงคนเนี่ยว่ะ
ยากการคนคน
แล้วมันก็มีคอมเมนต์บางอันบอกว่าอะไรนะโกงยังไงให้มี passion
อา
<laughs> โก่งอย่างมี passion นะครับมิจฉาชีพก็ต้องมี
มี passion ในการทำงาน
มี mindset เหมือนกัน
เพราะว่าแบบบางทีโทรมาแล้วเจอปั่นแบบเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ไง
เออ มันหมดกำลังใจมันหมด passion
มันกำลังใจมันแบบมันโทรปั่นต่อไม่ได้
สองหนึ่งศูนย์คดีลับพิเศษด้วยนะหลักสูตรนักเรียนตำรวจชุดสอบสวนคดีสืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่อันนี้อันนี้อยู่บนอยู่บนไวท์บอร์ดของในออฟฟิศมิจฉาชีพเลยนะครับถ้าลูกค้าพูดว่าตอนเข้าแอปธนาคารจะมีข้อความว่าระวังมิจฉาชีพหลอกโอนเงินให้ตอบลูกค้าไปว่านั้นเกิดจากทางกรมตำรวจของเราได้มีการประสานไปยังธนาคารเพื่อเตือนประชาชน
มาเจ อ่ะ นี่
แบบเอาไว้ล็อกหลบไงล็อกหลบ
คือคือคือ feel แบบว่า
ตำรวจของเรา
ฮัลโหลคุณเป็นมิจฉาชีพปะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อทางกรมเราเป็นคนบอกธนาคารเอง
กรมตำรวจของเรา
กลมนะ
ของเรา
ของเราจริงๆคำว่ากรมตำรวจนี่เลิกใช้มานานแล้วนะ
กลม อืม
ก็คือเปลี่ยนจากกรมตำรวจ
อืม
เป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่สี่หนึ่งแล้วนะก็ยี่สิบกว่าปีแล้วอะ
ต่อไปต่อไปอ่าเวลาถามอันนี้จากที่ไหนคะปุ๊บเงยหน้าขึ้นมามองอ๋อจากสามสามทับห้าหมู่สี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มันเฟี้ยวตรงนี้มันกำชับข้างหลังว่ารวย
<laughs> รวย รวยนะ
รวยแน่เวลาจะหลอกเนี่ยเงยหน้ามามองกระดานเลยทุกคนจะพูดเหมือนกัน
นี่คุณจะว่ามิจฉาชีพทำงานไม่มีระบบไม่ได้นะ
เออใช่
อันนี้เป็นตำรารวยนะครับข้างในก็จะเขียนไว้ว่าร้อยตำรวจโทกรประเสริฐพิทยเดชานี่คือมันตำราแบบว่าล้ำค่ามากนะหาเงินประกันเบื้องต้นทางฝ่ายตรวจสอบเขาพบว่าคุณยังมีอีกหนึ่งบัญชีที่คุณยังไม่ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบคือบัญชีธนาคารกสิกรไทยทำไมไม่แจ้งครับโอ้โหมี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 
อืม
pattern เลยนะและมีคำสั่งให้อายัดบัญชีนั้นแล้วและอาจจะต้องอายัดบัญชีทั้งหมดท่านมีคำสั่งให้ผมประสานงานกับคุณให้คุณหาเงินประกันความบริสุทธิ์จำนวนเงิน
ใช่อารมณ์
ห้าหมื่น บาทเพื่อแสดงให้รู้ว่าคุณไม่มีเจตนาปกปิดบัญชีอ่ะก็คือแบบว่าคิดมาแล้วว่าคำพูดนี้คือน่ากลัวแน่นอนอ่ะอันนี้นี่นี่อันนี้เด็ดจริงอันนี้อันนี้ผมเห็นอันนี้คือแบบว่าโคตรสุดอะ
เขาสุดเลยอ่ะ
คือแบบบอกได้เลยว่าอาชีพไหนก็ต้องมี passion นะครับอาชีพไหนก็ต้องมี
อ่าฮะ
mindset ในการทำงานนะ
คนที่จะโดนยังไงก็โดนอยู่ดี
เราไม่กิน
เราไม่กินบริษัทอื่นก็กินอยู่ดีอ่า
ก็กินดีๆทำทุกสายให้ดีที่สุดก็พอเข้าใจแล้ว
แค่อ่านแล้วแบบกินใจว่ะเราต้องทำทุกอย่างให้สุดนะเว้ยถ้าเราจะโกงเราต้องโกงให้สุด
ว่า คือแบบผมเลื่อนมาแบบแรกเนี่ยเจอในเฟซใช่ไหมคือแบบมีกำลังใจทำงานเลยอ่ะอันนี้เป็นตำราตำรารวยเหมือนกันข้างในนะครับ
อ่า
ที่เป็นชื่อของคุณจะมียอดสูงถึงแปดล้านห้าแสนหกหมื่นบาทอันนี้คือยอดฟอกเงินใช่ไหมแล้วคุณก็จะได้รับร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์
ร้อย
ขอยอดที่ฟอกคือแปดแสนห้าหมื่นหกพันบาท
ตอนนี้คุณได้รับเงินส่วนนี้หรือยัง ตอนนี้เงินจำนวนแปดห้าหมื่นบาทยังมีที่มาที่ไปไม่ชัดเจน คุณมีรู้เห็นกับการฟอกเงินของนายอ่ะ
เอ๊ะสมศักดิ์ลบทิ้งละคนเริ่มรู้เปลี่ยนเป็นชาตรี
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชาตรี อ่ะแล้วพอเราตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น
อ่า
แล้วทำไมสมุดบัญชีของคุณถึงไปอยู่กับเขาได้ล่ะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวคุณรั่วไหลนะรั่วไหลก็ต้องจ้างพังประปาอีก ถึงคุณแอบอ้างส่งของแล้วยังมาพัวพันกับคดีฟอกเงินของนายชาตรีอีกนะแต่การทำงานเจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการตามขั้นตอนและด้วยหลักฐานที่มีการให้ปากคำคืออย่างชอบเลยนะ
อืม
อย่างชอบแก๊งมิจฉาชีพคือชอบใช้คำศัพท์แบบว่า ให้ปากคำให้หลักฐานอะไรเงี้ย
ก็คำศัพท์ตำรวจไงเขาจะปลอมตัวเป็นตำรวจโทรมามันก็ต้องแบบคำศัพท์ตรงนี้แหละ
เออศัพท์ตำรวจแหละ นายสมศักดิ์มันไม่เป็นผลดีต่อตัวคุณเลยรู้ไหมฟอกเงินร่วมฟอกฟอกเงินนี้
ฟอกร่วมมันก็เหมือนซักร่วมอ่ะ
อ๋อก็ใช้กะละมังเดียวกัน
บางทีเราก็ซักกางเกงกับเสื้อรวมกัน
ก็ถือว่าคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้ดูนะว่าเวลามันโกงจะมีสคริปต์ยังไงเราจะได้รู้ทันนะที่สำคัญคืออย่าโอนนะครับ
ใช่แล้วผม สำหรับคลิปนี้ก็ทำขึ้นเพื่อเตือนทุกคนนะ
อ่าอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับการโกงเกี่ยวกับอะไรก็
ทักมาที่ ไอ จี แล้วก็ติดตามช่องพวกเราได้
โอเคครับเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย เย้